ในปัจจุบันนะคะประเทศไทยประสบปัญหาเรื่องของมลพิษในสิ่งแวดล้อมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง PM สองจุดห้า ซึ่งคำว่า PM สองจุดห้า ก็คือหมายถึงว่าฝุ่นเหล่านี้เนี่ยมีขนาดเล็กกว่าขนาด สองจุดห้า ไมครอน ซึ่งขนาดนี้เนี่ยเล็กกว่าเส้นผมของคนเราทำให้ฝุ่นจิ๋วเหล่านี้เนี่ยสามารถหลุดลอดระบบกรองตามปกติของร่างกายได้เช่นขนจมูกทำให้ฝุ่นจิ๋วเหล่านี้เนี่ยตกไปสู่เนื้อเยื่อปอดส่วนปลาย ในระยะสั้นฝุ่นเหล่านี้อาจจะก่อให้เกิดอาการระคายเคืองในระบบทางเดินหายใจ หรือว่าทำให้เด็กมีอาการแสบตา หรือว่าทำให้เด็กที่มีโรคประจำตัวเดิม มีอาการกำเริบได้ แต่ในระยะยาวฝุ่นเหล่านี้นอกจากที่จะก่อให้เกิดการอักเสบในเนื้อเยื่อปอดแล้ว ยังสามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด ก่อให้เกิดความเสียหายของอวัยวะต่างๆ เช่น ที่สมอง หลอดเลือดและหัวใจได้ ในระยะยาวเด็กที่ได้รับฝุ่นจิ๋วเหล่านี้บ่อยๆ ก็อาจจะทำให้เกิดโรคหลอดลมเรื้อรังอักเสบ โรคหืด เพิ่มโอกาสการเกิดโรคติดเชื้อในทางเดินหายใจ รวมถึงอาจเกิดโรคร้ายแรงได้แก่โรคมะเร็ง